วันนี้ผมก็ได้มีโอกาสมาเข้าร่วมโปรเจกต์ Minecraft Murder ยี่สิบสี่ Caster กับยูทูบเบอร์มากหน้าหลายตา มาดูกันว่าผมจะสามารถเอาชีวิตรอดจากฆาตกรได้หรือไม่ ไปชมกันเลยครับผม stream ทุกวันที่ช่อง YouTube นะครับ เวลาหนึ่งทุ่มถึงสามทุ่มครับผม แล้วมาเจอกันครับ
โอเค เปิดคลิป สาม สอง หนึ่ง สวัสดีครับผมวันนี้อยู่ผมเทนซี Channel ครับผมวันนี้เราอยู่กับคอนเทนต์ Murder ยี่สิบสี่ Caster นะครับผมในปี สองพันยี่สิบสี่ ครับผม
เ
รวมตัวกันมากมายเลยนะครับผม ก็นะครับผมวันนี้นะครับผมเรามากันทั้งหลายคนว่าโอ้โหนี่เดี๋ยวนะ ผมจะแปะชื่อครบไหมครับเนี่ย
นี่ทุกคนนี่ฟุกครับนี่ฟุกนี่ฟุกคือตอนเนี้ยโอเคครับคือผมจะบอกว่าตอนนี้นะครับเราอยู่กับโปรเจกต์ ยี่สิบสี่ Murder นั่นเอง นะครับผมก็เลยที่จะมีอ่า caster ยี่สิบสี่ คนนะครับมีผมมีฟลุกแล้วก็มีคนอื่นมากมายนะครับเยอะมาก
A few minutes later.
ลุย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 
กดเลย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 
Let's go
Let's go Let's go
Let's go เริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้ว
โอ้โอ้โห
เจ็บมากเลยครับ
เมื่อกี้เมื่อกี้บอกว่าไม่ตลาดสดไปใช่หรอ
ลองเป็นวันลองเป็น
วันลองเป็น
ผักกาดยี่สิบ
วันลองเป็นก็เชื่อ
ครับผักกาดยี่สิบสองแสน
Innocent innocent
ผม innocent ผม innocent
โอเค โอเคครับทุกคนเริ่มแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าใครจะเป็น murder นั่นเองนะครับ
หัวดำเป็นครับหัวดำเป็น
ใครเป็นหน้าตานี้
ไปกันเลยทุกคนครับทุกคนว่าใครเป็นอ่ะ คือตอนนี้เอาง่ายๆคือผมอ่ะเพิ่งมาเจอ
ไม่ได้ทองเลย
พวกคนกลุ่มนี้นะครับ เราก็เลยยังไม่ค่อยสนิทกันเท่าไหร่นะครับ ก็เลยอาจจะจำชื่อใครไม่ได้เลยนะครับผมแต่ว่าอาจจะมียูทูบเบอร์ที่คนดูรู้จักอยู่นะครับ อุ้ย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 เอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะ first blood เอาว่ะ first blood ออกแล้ว
อะไรอ่ะเกิดอะไรขึ้น
first blood ออกแล้วว่ะ
มีคนตายว่ะมีคนตายมีคนตาย
มีการฆาตกรรมกันเกิดขึ้น
ใครใคร
พี่กีวีพี่กีวีตายพี่กีวีตาย
คุณซีครับคุณซีไปด้วยครับคุณซี
ใครใครคุณกีวีคนสุดท้ายอ่ะคณะ
ใครกัน
มีคนหาย มีคนหาย
ไม่รู้เลยไม่รู้เลยเดินอย่างเดียว
คือคนมันเยอะมากทุกคนแล้วมันค่อนข้างนัว
ตลาด
อยู่ไหนเฮ้ย
นะ
ตายอีกแล้ว
ไหนนะไหนนะลองไม่ได้เป็น
คุณหัวฟ้า
ไอ้โถตาย
มีหรือเปล่าพี่
เฮ้ยไม่ใช่ตรงกลางไม่ใช่ตรงกลาง ไม่ใช่ตรงกลาง
ใครใครใครอ่ะ
ตายมีคนตาย
ฟ้าแดงฟ้าแดงอุ้ย
ฟ้าแดงว่ะฟ้าแดงว่ะ
ฟ้าแดงฟ้าแดง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ชื่นชมผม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 
อ่ะรู้แล้ว
สองตัวเหรอ
โอ้ไม่ fucking
ใครวะเอาว่า
ไอ้เหี้ยคุณคุณไฟโชว์เป็นคุณไฟโชว์คุณไฟโชว์เป็นครับทุกคน โอ้
ไซโคโอ้ย
ขอโทษนะธนูยิงโดนกันเองตายเป็นเบื่อ
ไม่เก็บธนูไม่เก็บธนู
โอ้โหมันนัวกันจัดเลยตรงเนี้ยแล้วแล้วคือธนูมันยิงโดนกันอะทุกคน โอ้
แรงเหมือนกัน
อะไรวะเนี่ย สิ่งล่างสิ่งล่าง
ท้องเก็บท้องเก็บ
เอ้ยเอาว่า ปัญหาคือ ปัญหาคือเมื่อกี้คนมีธนูสามคนหันหน้าเข้าหา murder แต่พอยิงไปโดนกันเองสามคนนอนตรงนั้น
ผมก็ยิงโดนเพื่อน
ถูก map มะเนี่ย
เมื่อกี้วิญญาณคือเห็นแล้วแบบอยู่ดีก็ตายกันแบบเป็นหมู่อ่ะ
ผมยิงโดนคุณปั๊ก
งงมาก murder อยู่อย่าง
อุ๊ย ทุกคน
ตายกลางอากาศ
ผมได้เป็น murder ว่ะไอ้ห่าผมได้เป็น murder ว่ะทุกคน ผมจะไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังครับแต่เราต้องอืมดูดูลาดราวก่อนนะครับ
ยิ้มมุมปากหรือเปล่า
ยิ้ม ยิ้มมุมปากเฉย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ยิ้มมุมปากเฉย
เข้ามานะ ยิงนะบอกให้อย่าเข้ามานะ
เฮ้ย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 
มันโอบมันได้ยังไงวะ
ทุกคนรู้จัก
เออคิวไอคิว
ใครมีโทใครมีโทบ้าง
พี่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 
เฮ้ย
เจ็บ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 โอ้โหหัวเขียวหัวเขียวตัวใส่หัวไม่ใช่ใครหัวเขียวบ้างเนี่ยเขียวอะไรอ่ะสายเขียวเหลือเกินผมเจอโซ่ผมเจอโซ่
เอาตายตาย
เฮ้ยคุณมาเนี่ยคุณมาเนี่ย
นี่นี่ยิงเลยเนี่ยหัวเขียว
เฮ้ยผมโดนสถานะอะไรวะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
เฮ้ย murder มีสองคนเหรอ ว้าว
หัวเขียวเสียวจริง
ผมฆ่าผมฆ่าพี่ไทม์ได้ทุกคน
เอ๊ะเออ
ไป ชิวจัดชิวจัด
ไอ้ทศไอ้ทศเอาทำไม
วันโทษไม่ตายโทษไม่ตาย
ไอ้ทศเอาทำไมทศ
ฆาตกรสองคนเหรอเฮ้ย
ฆาตกรสองคนเป็นผลทำไมนะ
ไอ้หัวน้ำเงินอ่ะ
เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น
หัวน้ำเงินน่ะหัวน้ำเงินไหนอะ
อุ้ยอุ้ย
หัวน้ำเงินไหนอะ
คุณคุณปั๊กคุณปั๊กวันลอง
รู้ตัวกูแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ้าวชิบหายแยกเดี่ยวมาด้วยเวรละ
หอมจิ้ม
อันนั้นเจอแล้ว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 อยู่ด้วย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 ใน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 ฮัทเรียกว่าเยี่ยเหรอวะ
เฮ้ย
ตายวู้ฮู้วู้ฮู้วู้ ฆ่าไม่เลี้ยงผมฆ่าไม่เลี้ยง
ความจริงพี่
ผมฆ่าไม่เลี้ยง
หัวน้ำเงินถือดาบ
นี่ที่เหลืออยู่
โอ้ยหลัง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 การการ
เรียบร้อย
สองล้อเลย target เลย
โอ้ยเขาเกาะกลุ่ม
อุ้ยผมต้องไปทางอื่นผมต้องไปทางอื่น
ไม่ใช่เหรอธนูไปสองคนไม่ใช่เหรอไล่เลย
ตายแล้ว
ผมต้องไปทางอื่นทุกคน
เนี่ยมีคนเก็บธนูได้แล้วนี่ไงเอาเลยเอาเลย
เก็บเลยเก็บเลยเก็บเลยเราไม่ได้แคมป์เราไม่ได้แคมป์
เออคมกริบคมกริบ
ธนูก่อนไปเก็บธนูก่อนไปเก็บธนูก่อนไปเก็บธนูก่อน
โอ้โหโคตรแม่น
คมกริบผมคมกริบ
มีคนเรียน
ตกตก
เอ้ยผมเรียนกริบผมเรียนกริบ
คนเป็นคือใครนะ
เอ้ยโดนโดนโดนผมคมกริบผมคมกริบแค่นั้นแหละ
แต่แล้วหัวน้ำเงิน
เอ๊ะเอ๊ะข้างหลัง
สีบัว
เอ้า
เชียร์กระเป๋ากางเกงคนสงบหันหลังมายิง
อุ้ย
ระวัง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 ตอนไว้สตอไว้สองคนน่ะไม่ต้องทำอะไร
สองคนเหลือสองคน
ผมแอบก่อน
อยู่ไหนนะ
นาทีเดียวนาทีเดียวชนะชัวร์
ชีวิตชีวิตแอบไว้แอบไว้
เอาอันนี้แทนคูชิปนะเอาไอ้ด่าน
ไปไปไป
แกไม่รอดแน่
จะไปไหนก็จะไปไหนไอ้น้อง
สามสิบวิครับ
โอ้สี่สิบห้าพี่ทุกคน
เดี๋ยวคนสุดท้าย
อยู่ไหนนะ
เชียร์เชียร์ตอนนี้
อยู่ไหนนะ
เต็มแล้ว
อาโหลอาโหลอยู่ไหนอ่ะแอบอยู่ไหนอ่ะอาโหล
เต็มเลยหนึ่ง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 วันหนึ่งหนึ่งหนึ่งเอาไว้เอาไว้เอาไว้
สามสิบวิว่ะ
ผมผมได้กลิ่นความกลัว ผมได้กลิ่นความกลัว
สองคนแม็กก็เผยแล้วนะจริงๆสองคน
เผยเลยเตรียมตัวเตรียมตัวย้าย
แต่ต้องอยู่ชั้นเดียวกัน
ย้ายทำไมวัดไปเลย
วัดดวงวัดดวง
สิบหกวิว่าทุกคนผมว่าผมไม่ทันแน่เลยอ่ะ
เลยใครชนะ
จะได้ว่า
ไอ้ซอไว้ซอไว้อย่าอย่าอย่าห้าวอย่าห้าวอย่าห้าวเชื่อพี่อย่าห้าว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เจ็ด
ห้า
เฮ้ย
ห้าสี่
โอ้ชิตผมไม่ทัน
หนึ่ง
โอ้โอ้โห
ไม่ครับคุณปั๊กคุณพยายามดีแล้วผมรีบตายไปเลย
ใครจะไปรู้ผมมือสั่นอยู่อย่างเงี้ย
ผมตายผมตายแต่ช่วงต้นเลย
ดีละดีละดีละ
มินิเกม murder ตายเพราะ murder no โดนยิงกันเอง
เอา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 เป็นแบบนั้น
อุ้ยแบบนี้เอาแล้วไงทุกคนแบบนี้เราสามารถฆ่าเพื่อนร่วมทีมได้ครับ
ไม่ใช่ไม่
มาดูกันว่าเราจะสามารถอ่ากดหลุมตกใครได้หรือเปล่า เป็น innocent น่าจะเป็นปกติแล้วทุกคนเพราะว่าเราเนี่ยเป็นไปแล้วนะครับ
เป็นพวกเป็น
ไม่
ไม่ใช่หนูไม่ใช่หนูไม่ใช่หนู
เทนสิบเทนสิบเทนสิบ
ทุกคน
ไม่ให้ผมฆ่า
เฮ้ยผมว่า
ปิ๊ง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 
คุณบุรีผมว่าสีเขียวรวมตัวดีกว่าสีเขียวรวมตัว
ผมอยู่กับใครได้บ้างนะ
ใช่ไหม
ตัวรวมตัว
สีเขียวลง
อยู่ด้วยอยู่ด้วย
อยู่ด้วยกัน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 
ไปไปขึ้นโอกาสขึ้นโอกาสไปแท่น
เฮ้ยอย่ากดอย่ากดเกือบตาย
สีเขียวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงวิ่งหาอยู่เนี่ยสีเขียวสีเขียวเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยผมสีเขียวผมสีเขียว
ตลอดอะนะ
เฮ้ย
ทองล่วง
ให้ผมเข้าไปผมไม่ได้เป็น
ก็
โอ้โหตรงเนี้ย
เฮ้ยมันมันควรไปเลยป่ะ
ว้าวว้าว shit shit เฮ้ยแต่ธนูตกธนูตกทุกคน
โอ้คุณจิม
นะเราเราก็
ไหนอะไหนอะ
เราก็ชื่นใจนะ
เราก็เดินมาด้วยกันเนาะ
เราเราก็
เชี่ยเมื่อกี้ใครวะ ผมเห็นนะผมเห็น
ใจเย็นนะ
สีฟ้านอนคู่กับสีเขียวน้ำเนี่ย
ไม่ได้เป็นไม่ได้เป็น
เรานอนกันเป็นคู่เลย
เดี๋ยวมันมีใครอยู่ที่อื่นนอกจากตรงนี้ปะ
เป็นใครเป็นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใช่ใช่ไหมใช่คนที่ผมคิดหรือเปล่าเฮ้ยเมื่อกี้เมื่อกี้ข้างบนนี้เลยอะผมจำไม่ได้อะใช่ใช่ไหม
เป็นคนดี
ใช่ใช่ไหม
เงินดีครับผม
ใช่ใช่ไหม
มีธนูเนี่ยไอ้คนดีเนี่ย
หัวดำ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 
ไม่ใช่ผม
ใครไม่หัวดำวะ
ไม่ใช่ผม
ไม่ใช่ผม
เฮ้ยยิงไม่โดนทุกคนเอีย
ยิงไม่โดนสักคนเลยเหรอ
ไม่โดนสักคนเลย
เขาดูเขาดูตื่นเต้นกันมากเลยตรงนั้น
โอ้โอ้ยิงไม่โดน
ผมขอโทษอ่ะคุณธีรพัฒน์ผมรีบไปหน่อย
แล้วคอมพิวเตอร์เยอะเลยว่ะ
ผมเห็นกล้องเยอะ
ยิงไม่โดนว่ะเฮ้ยผมว่าผมต้องไปฝึกอิมแลบบ้างแล้วแหละ ผมยิงไม่โดนเฉยเลยเมื่อกี้โคตรใกล้
เมื่อกี้ไม่ใช่ไม่โดนคนเดียวไม่โดนกันเป็นสิบคนเลย
ร้องกันหมด
เดอะแมทริกเข้าสิงเดอะแมทริกเข้าสิง
A few minutes later.
เฮ้ย
เป็นผมเป็นผมเป็น
เฮ้ยไม่น่าเชื่อเลยไม่น่าเชื่อเลย
ไม่น่าเชื่อคน
อุ้ยอุ้ยหัวเขียวหัวเขียวหัวเขียวแต่ไม่รู้เขียวไหน
ไม่อยู่เลย
เขียวอะไรอีกแล้ว
ไอ้โทเป็นเปล่าไอ้โท
เอ๊ะคุณทีเคก็เป็นนี่นี่ไง
อาวุธขาวอาวุธขาว
แต่เมื่อกี้ผมผมเจอผมเจอเหมือนมีสีเขียวตีคนด้วยป่ะแต่ไม่ใช่สีเขียวที่ฆ่าผมว่ะ
ใครว่าหุ้ยขาวใครว่าหุ้ยขาว
ใครใคร
ไม่พูดข่าววะ
ไม่รู้
คนไหนวะคนไหนอ่ะ
มันมีสีเขียววะ
มันเป็นอุบัติเหตุครับ
พูดข่าวจริงเหรอวะ
คนไหนอะคนไหน
ไม่หรอไม่ใช่พูดดำหรอ
เป็นคนนี้เป็น
เฮ้ยคนไหนเนี่ย
น่ากลัวมากน่ากลัวมาก
บอกอยู่ผมก็บอกอยู่ว่าดำขาวไม่ฟังเลย
ทำข่าวคือใครวะ
แซ่คุงเหรอ
ไม่ใช่ผมไม่ใช่ไม่ใช่หนามีใครเป็นอ่ะ
ไปเลย
ดำขาวดำขาวดำขาว
ดำขาว
จำชื่อเขาไม่ได้
ผมขอโทษโอ้ผมขอโทษอีกคน
เอา
จีผมกลัวคุณจี
ผมกลัวอะไรเนี่ยใคร
เดี๋ยวคุณอย่ายิงผมผมไม่ได้เป็นผมบริสุทธิ์
บริสุทธิ์
บริสุทธิ์ก็แย่แล้ว
พี่มี
ฉันเห็นทุกคน
ใครเนี่ยใครเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยค่อยคุยกัน
ไม่คุยคุยกันคุย
อุ้ยเขาโหดมาก Murder Murder แบบหลังๆ คือเล่นดีกันมากเลยครับพี่แต่ผมนี่แหละที่เล่นไม่ดี โอ้
ใครเป็นใครเป็นอยู่เลย
ใครเป็นไหนเป็น
ไม่มีทอง
เฮ้ยเฮ้ยเสื้อเขียวเป็นเสื้อเขียว
ผมไปดูโนอาไปดูไอโนอาดีกว่า
อุ้ยขาวเนี่ย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ใคร
ดูดินะถือดาบมาแต่ไกลเลยนะ
เสื้อเขียวว่าผมเห็นเสื้อเขียวว่าไง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรอรอ
มันจะรู้ปะวะว่าคนนั้นเป็นอ่ะ คือมันยังถามว่าใครเป็นอยู่เลยอ่ะ
ผมเห็นเสื้อเขียวเป็นผมเห็นเสื้อเขียวเป็น
ผมไม่ได้เป็น
อะไรไปกันเลยไปกันเลยไปกันเลย
ผมกลัวผมกลัวผมกลัว
คนสามคน เราต้องได้ชัยชนะมา
เออ เราต้องชนะ แล้วฆาตกรมาเอ้ยภาพตัด
ผมไม่ได้เป็นนะโหลใครเป็นเนี่ย
คนสุดท้ายคนสุดท้าย
นั่งรถไฟไปเสิร์ฟเลย
ขอโทษครับอ่าไอ้จบเลย
เสิร์ฟ เสิร์ฟถึงที่
คุณตาเจอผมได้ไงเนี่ยขนาดเห็นตรงนี้แค่นี้
ที่ฆาตกรชนะ
ผมว่ามันก็เหมือนตลาดนัดอยู่ดิ
เออตลาด
โอ๊ย
ตลาดนัด
ผมไม่ได้เป็นนะ
แล้วเราเป็น murder อีกแล้ว
เป็นผมไปด้วย
ผมเป็นผู้กับกู้
ไอ้เหี้ยผมเป็น murder อีกแล้ว
ผมเป็นคนเดียว
ไม่หรอเชื่ออะไรหรือเปล่า
ผมเนี่ยเป็น
ขาวเป็นหัวขาวเป็น
ไม่เชื่อผมไม่เชื่อ
ขาวเป็นขาวเป็นโอ้ย
แล้วใครวะเมื่อกี้ใครวะ
เฮ้ย
หัวฟ้าหัวฟ้าหัวฟ้า
นี่
เป็นหัวเขาเป็นอ่ะวันลองเหรอผมไม่รู้จริง
วันลองไหน วันลองไหนวันลองวิ่งเก็บทองอยู่เลย
ผมถือธนูผมถือธนู
ใช่เหรอชิบะใช่เหรอ
ผมถือธนู
คุณดูรอยแผลที่ศพพี่
ผมถือธนูผมถือธนู
ไอ้โน่นี่ก็ไม่ใช่ ใครวะ ไอ้โรสเหรอ
วันลองไหน วันลองไม่ได้เป็นนะ
หัวส้มหัวส้มผมเห็นผมเห็น
ทำไม
ฟานิต้าปะเนี่ยใช่ไหม
ทำไมพี่กล่อง
เข้มน้ำเงินเข้ม
มึงคนเดียวที่กูไม่
ลองเป็นมันลองเป็นดิ
มึงต้องอีกเหรอ
ไม่ใช่ผม ไม่ใช่ผม
ไอ้โทษเป็น ไอ้โทษเป็น
เฮ้ยจีจีเราจะเราจะไม่ยอมโดนหัวจับเขาต้องหนี
โอ้ยชิบหายแล้วเป็นโลมา
เฮ้ยมาดิ
เขาตกเขาตก
ใครกด
ยิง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 
ไอ้โทษอยู่ตรงนู้นไอ้โทษอยู่ตรงนู้น
อะไร
ทำไมเกมนี้โทษอยู่นะ
โอเคทุกคนได้เวลาที่ได้เวลาที่นาฬิกาข้อมือซ้ายผมจะทำงานแล้ว
สีเขียวพังตัวสีเขียวพังตัว
อ้าวตีเพื่อนกันเองเหรอลืม ผมลืมว่าตีเพื่อนตัวเองมันภาพช็อต
ด่านนี้สีเขียวเยอะกับเวลาสองนาทีกว่า
ผมต้องรอด
อืมเจไปไหน
ไม่เชื่อครับ
ซ่อนซ่อนย้ายเขาเจอย้ายเขาเจอซ่อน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 
โอ้
เฮ้ยผมลองแล้ว
โอ้
กลัวกลัวกลัว
มึงต้องโดนกูไอ้ทศมึงต้องโดนกูมึงต้องโดนกูมึงต้องโดนกู
ผมฆ่าไปกี่ตัว ผมฆ่าไปแปดโอ้โหก็เยอะอยู่นะ
ทุกคนตามหาทศ
จังหวะนี้
โทษอยู่ไหนวะเฮ้ยโทษอยู่นั่นโทษอยู่นั่น
มาแล้ว
โอ้แล้วมีธนูกันหมดเลยอ่ะ มีธนูกันหมดเลยอ่ะ เช็คเขาซิกแซกเขาซิกแซกเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
โอ้โห
เอ้ยไอโนอาร์มันไปอยู่ไหนวะ ไอฟุกมันไปอยู่ไหนวะ
ตึงอ่ะปีงอ่ะ
ไอฟุกมันไปอยู่ไหนวะเนี่ย
เดี๋ยว
ทำได้
คุณคุณจะไม่เอาไปเก็บธนูจริงเหรอครับ
เร็วคนหัวเขียวเร็ว
เชี่ย
เจ้าของงานครับเจ้าภาพเจ้าภาพ
เจ้าภาพงาน
คุณฟุกคุณฟุกไหนคุณฟุก
รอก่อนครับรอก่อนครับนิวมาแล้วมาแล้ว
เรียบร้อยเกมสุดท้าย
ไหนไอฟุกมันอยู่ไหนวะ
นาทีนาทีนึงจุกไว้จุกไว้
ใครวะ
เฮ้ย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 
เอาแล้วเอาแล้ว
คุณฟุกอย่าชน
สวยสวย
เป็นกำลังใจอยู่ครับวิญญาณ
โอ้
จบคลิปจบคลิป
จบจบสวยงาม
จบคลิปครับจบคลิปเลยครับ
ใต้ใต้
จบเลยครับ
ใต้ใต้ใต้
ไม่
พอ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 
แล้วพอแล้ว
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
พอแล้ว
แค่โทษ
หายใจเลย
แค่โทษเป็นนี่ก็ไม่น่าไม่น่ากดมาเลย
ช่วงโค้ชเป็นออกแล้วกันเนาะ
โอ้โหพี่
เออมันเป็นเกมเอ็กซ์ต้าเนาะ
โอเคนะครับผมก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับ Murder ยี่สิบสี่ Caster นะก็สนุกสนานกันไปนะครับผมแล้วก็ขอบคุณทุกคนนะครับผมที่ที่มาร่วมอ่าคอนเทนต์ในครั้งนี้นะครับผมก็ขอบคุณจริงๆนะครับผมเดี๋ยวอ่าจะแปะช่องทุกคนไว้ข้างใต้คลิปนี้นะครับผมแล้วก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมชอบอย่าชอบถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกผมกันด้วยนะครับผมโอเคครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้ยระเบิด
ขอบคุณ